ครับคุณย่ายืนตรงนั้นเลยจ้า ครับ ขอบพระคุณแฟนสวยงามมากครับคุณย่าครับ คุณย่ามืออาชีพมากนะ <laughs> สวยงามจ้ะ เดี๋ยวดูตรงกลางให้เคลียร์นะโอเคครับ โอบหลานอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ่ายภาพนะครับ โอเคครับดีครับ หมุนหมุนกับย่าจ๋า นั่นแหละติดแล้ว คุณย่าละเอียดมากเลย เดี๋ยวก็ขาวครับย่าจ๋า
คนเจิมนี่เป็นอาม่านะครับอาม่า
เดี๋ยวแห้งมันจะขาว
แม่ของพ่อ
ย่าจุ่มอีกไหมย่าจุ่มอีกไหม
เจ้าสาวนะครับ
สวยแล้วโอเค ครับให้คุณย่าหลังนะเป็นท่านแรกเลยจ้า เชิญจ้าเชิญจ้านะครับคุณพรครับเชิญครับ เชิญจ้าเชิญจ้าคุณพ่อแม่ก่อนนะครับเชิญได้เลยหลังน้ำเสร็จแล้วเรียนเชิญพักด้านล่างได้เลยนะครับขอเรียนเชิญครับ ต่อคิวได้เลยนะครับญาติๆนะฮะตอนนี้เป็นพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรนะครับเรียกว่าพิธีรดน้ำสังข์นะครับเมื่อท่านหลั่งน้ำเสร็จนะฮะขอเรียนเชิญพักด้านล่างนะครับยกเว้นคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับคอยอยู่ข้างบนเพราะว่า
อันนี้คือพ่อแม่
เสร็จพิธีการแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีส่งตัวห้อง
ของเจ้าสาวนะครับตอนนี้
นะครับตอนนี้ก็เริ่มพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรนะครับอย่างเป็นทางการนะครับขึ้นมาร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
พ่อแม่เจ้าสาวยังหนุ่มยังสาวอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่ของเจ้าบ่าวนะครับ
เมื่อท่านหลั่งน้ำเสร็จแล้วเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ ถือว่าพิธีการได้
นี่เป็นญาตินะครับญาติทางไหนไม่รู้
เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับในช่วงพิธีหลั่งน้ำนี้เองนะครับขอเรียนเชิญญาติๆทุกท่านทุกคนเลยครับ ครับเสร็จแล้วขอเรียนเชิญพักด้านล่างได้เลยนะครับญาติๆที่หลั่งน้ำเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่จะ มีพื้นที่ให้ญาติๆท่านผู้บริหารนะครับได้มีโอกาสมา
เจ้าอันนี้เป็นเฒ่าแก่นะครับ
ร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
เฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าว อันนี้เป็นญาตินะครับญาติ ญาตินะครับตอนนี้ญาติ เห็นไหมครับ น้ำสัง แต่ดูนะครับญาติโอ้โหเข้าคิว ยาวเลยนะครับโอ้โหงานนี้ ต้องจองคิวล่วงหน้าด้วยนะครับ มีบัตรคิวด้วยนะครับดูถือบัตรคิวคนละใบคนละใบ สังเกตดู แซงคิวไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้โห มีกดบัตรคิวด้วยนะครับดูครับ นี่ครับตอนนี้คิวคนนี้ได้นะครับ ญาติ ข้างบนนะครับ R B R คือรถ B คือบัสนะครับ เจ้าสาวชื่อรถเจ้าบ่าวชื่อบัสนะครับ มาดูคิวนะครับโอ้โหคิวยาว เห็นไหมครับคนนั้นควักบัตรคิวแล้วนะครับดู
ผู้หญิงอยู่ฝั่งซ้ายมือจ้า ผู้หญิงอยู่ด้านขวามือนะคะผู้หญิงอยู่ด้านขวามือนะ จะได้ไม่บังกันจ้าแต่ข้อศอกเข้าร่วมกันได้เลย เปิดตัวด้านขวาเยอะๆนะ
อันนี้ญาตินะครับลูกเหียเล้งครับลูกเหียเล้ง นี่ว่าที่ลูกสะใภ้นะครับว่าที่ เหียเล้งก็คือพี่ชาย เป็นญาติกันนะครับญาติกัน
รอก่อนค่ะเดินได้เลย ยืนรอก่อนจ้ะ
นี่คืออาโกนะครับอาโก
ไม่งั้นรอก่อน
ลูกสาวอาโก
โอเคท่านต่อไปเชิญ
อันนี้อาโกนะครับอาโก อันนี้ญาติฝ่ายเจ้าสาวนะครับ อันนี้ ญาติกันญาติ
ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าบ่าวอยู่ข้างบนแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเข้าเปิดด้วยด้านล่างเลยนะครับ จะได้ประกอบพิธีส่งตัวเข้าหอนะครับ
นี่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ ให้โอวาทนะครับให้โอวาท
ตอนนี้อยู่ห้องสอบสวน ห้องก็ standby แล้วนะฮะ ครับต่อสายพนมมือ
รดน้ำสังเสร็จแล้วนะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
มือลงก่อนก็ได้ลูก
สวยครับภาพสวยมาก เป็นลำดับ
ประนมมือจ้าพ่อแม่จากผู้มงคลนะฮะแล้วพูดตามผมนะครับ อุโภมัตตุ สมัสสัทธา สมะศีลา สมะจาคา สมะปัญญา ต่อครับหนึ่งสองสามโอเคประกบแล้วส่งให้ผมเลยครับ
อันเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
คุณพ่อแม่ประคองลูกลุกขึ้นพร้อมกันนะ
ในการ รดน้ำสัง
หนึ่งสองสามโอเค ครับเชิญที่ห้องส่วนตัว
นั่งนานเมื่อย